ครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นการ อ่านออกเสียงโน้ตตัวอักษรไทย <laughs> ในเพลงที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ซึ่งท่านที่มาถึงตรงนี้ได้นี่ก็ ไม่ธรรมดาละนะครับก็ จะต้องผ่านกระบวนการ ฝึก เปล่งเสียง ขานผันเสียง วรรณยุกต์ต่างๆจนแคล่วคล่องว่องไวนะครับก็จนแคล่วคล่องจนกระทั่งจำเสียงต่างๆได้เลย นะครับ ก็ จะยกเพลงที่ ไม่เคย รู้จักกันมาก่อนนะครับหลักการก็คือท่านก็ต้องจำได้ว่าในคีย์ใดๆแล้วเนี่ยนะครับ เสียง ลำดับที่ใดๆเป็นอย่างไรนะครับ ยกเพลงตัวอย่างเพลงแรกนี้เอาคีย์ง่ายๆก่อนนะครับก็คือคีย์ C พอรู้ว่าคีย์ C ก็คือ มีเสียงอยู่ในแถวโด ตัวที่หนึ่งชื่อโด ก็ ถ้าผันเสียงจนกระทั่งคุ้นเคยดีแล้วท่านก็จะได้เสียงอยู่ในจิตวิญญาณของท่านเลยนะครับ ว่า โดเรมีฟาซอลลาทีโด โดทีลาซอนฟามีเลโด โดเรมี มีฟาซอนอย่างเงี้ยนะท่านได้เสียงมา ท่านจะต้องจำได้เลยครับเพราะเสียง1 2 3 4 5โดเรมีซอนลาลาซอนมีเล โด นะครับอันนี้ท่านมองโดท่านรู้แล้วเป็นเสียงตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3โดเรมีซอนเป็น5ลาเป็น6โดเรมีซอนลาลาซอนมีเลโด ถ้าเปล่งเป็นเสียงวรรณยุกต์ก็1 2 3 5 6 6 5 3 2 1เห็นตัวโดนึกถึงตัวที่1เห็นตัวเลนึกถึงวรรณยุกต์2เห็นตัวมีนึกถึงวรรณยุกต์3เห็นตัวซอนนึกถึงวรรณยุกต์5เห็นตัวลานึกถึงวรรณยุกต์6เรื่องพวกนี้อยู่เป็นความชำนาญคือมันต้องเข้าสู่จิตวิญญาณแล้ว เพลงพวกนี้ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าๆจากคุณหนูนะครับโดเรมีซอนลา นะครับทำนองนี้ประโยคนี้คุณหนูนะครับหรือย้อนกลับลาซอนมีเลโด ครับ นะครับนี่ตัวอย่างแรก ตองตัวอย่างที่สอง นะครับเพลงนี้สมัยเด็กๆถ้าท่านทำได้นะถ้าเปล่งเสียงก็ท่าน ก็จะจำรู้กันได้ดีเลยนะครับ ทีนี้ความสำคัญก็คือต้องพิจารณาว่าอยู่ในคีย์ G ในคีย์ G ท่านต้องรู้เป็นอย่างดีแล้วว่ามีตัวซอนเป็นตัวที่หนึ่ง ซอนลาทีโดเล1 2 3 4 5ได้เลเป็นตัวที่5เพราะฉะนั้นเสียงเลจะต้องเป็นเสียงที่5นะครับ ตันดาทีเดตันดาทีโด นะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1 1 2 3 4 5เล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  เลทีลาทีเลซอน 5 5 5 5 5 5 3 2 3 5 1นะมองตัวเลเป็นตัวที่5นะครับตัวทีเป็นตัวที่3เพราะตัวซอนเป็นตัวที่1ใช่ไหมซอนลาทีลาเป็น2ทีเป็น3นะครับ นะครับ ตัว2ตัวสุดท้ายเลซอนนั่นคือ5 1นะครับเพราะงั้นออกเสียงวรรณยุกต์ว่า5 5 5 5 5 5 3 2 3 5 1พอเป็นชื่อของเสียงที่เราจะต้องอ่านอันนี้เพราะว่าเป็นโน้ตในคีย์ G ก็จะได้เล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  เลทีละทีเลซอน เป็นเนื้อร้องอ่ะช่าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านะครับก็ลองฝึกเยอะๆย้อนคลิปฟังบ่อยๆนะครับไปเพลงถัดไป นะครับเพลงนี้ในคีย์ D ในคีย์ D ท่านก็ยังรู้ละหนึ่ง เป็น คีย์ที่มีตัวเลเป็นตัวที่หนึ่ง นะครับคีย์นี้มีสอง sharp ด้วยนะ ตัวที่ติด sharp คือตัวฟากับโดแต่เวลาเราเขียนตัวโน้ตมาเราพอบอกคีย์ D นี่ เราต้องรู้แล้วว่าเป็นคีย์ที่สมาชิกในคีย์ติดสอง sharp นะตัวเลเป็นตัวที่หนึ่งมีเป็นสองฟาจะต้องเป็นฟา sharp นะครับแต่เราเขียนมาเลมีฟาเพราะว่าเครื่องหมาย sharp มันอยู่ที่คีย์แล้ว นะครับ อันนี้ก็ถ้าเลเป็นหนึ่งมีเป็นสองฟาเป็นสามฟา sharp เป็นสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามนะครับ หนึ่งสองสามถ้าผันเสียงมาดีแล้วท่านจะได้เสียงหนึ่งสองสามอย่างนี้นะนึกถึงเพลงสรรเสริญพระบารมีก็ได้ครับอันนี้เราเริ่มหนึ่งที่เลเลเลมีฟาเลมีฟาหนึ่งสองสามใช่ไหมขาวลาพุทธเจ้าฮะหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่ง นึกแบบนี้ครับเพราะงั้นกลับมาที่เพลงนี้ ตัวโน้ตเลมีฟาก็ได้เลมีฟา นะ ฟาเลเล เลมีฟาฟาเลมีฟาเล เลมีฟาฟาเลเล เลมีฟาฟาเลมีฟาเล ทำนองเพลงนี้เทปนี้คลิปนี้บันทึกเมื่อวันขณะบันทึกขณะนี้วันที่ 22 เดือนกรกฎาคม 2556 เวลา 13:34 น.นะครับทำนองเพลงนี้สุดยอดของเด็กๆชอบจังเลยนะครับส่งอย่าง bad sad อย่าง boy นะครับเลมีฟาฟาเลเลเลมีฟาฟาเลมีฟาเล เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy นะ นะครับลองฝึกออกเสียงเยอะๆแล้วก็ถ้าให้ดีก็ลองเปลี่ยนคีย์ด้วยนะครับ เอาตัวนี้เป็นตัวอย่างอย่าลืมนะครับเห็นตัวเลในคีย์ D ตัวเลเป็น1มีเป็น2ฟาเป็น3ฟาจะต้องติด sharp ด้วยเนาะเพราะในคีย์ D มี3 sharp แต่ไปดูหาข้อมูลจากในสมาชิก ชื่อของเสียงที่อยู่ในคีย์ใดๆนะครับ ไปเพลงถัดไป อ๋อมีเท่านี้นะครับ ทั้งหมดก็ เป็นตัวอย่าง หนึ่ง ตัวอย่างที่ให้ท่านได้ศึกษา กรณีศึกษาการอ่านโน้ตตัวอักษรไทยในเพลงที่ไม่รู้จักมาก่อน ถ้าเราอ่านโน้ตสากลบนบรรทัด5เส้นก็จะใช้หลักนี้นะครับก็คือมองเห็นตัวโน้ตแล้วต้องรู้คีย์ว่าเขาอยู่ในคีย์ใดแล้วได้ตัวโน้ตที่เห็นเป็นโน้ตลำดับที่เท่าไหร่ นะครับลักษณะของการสอนให้อ่านออกเสียงจากลำดับจากเสียงวรรณยุกต์หรือลำดับที่ของตัวโน้ตเนี่ย มีอยู่ใน ภาษาดนตรีสากล โดยส.ปิ่นแก้วเท่านั้นเองนะครับเอาละครับ พลิกคลิป ทบทวนบ่อยๆเยอะๆแล้วจะเข้าใจมากขึ้นก็สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบแค่นี้สวัสดีครับ